สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้รายการเส้นทางกีฬา เรามีภาพการแข่งขันเรือใบในรายการ ACDC Cup International Sailing Championship 2025 ครั้งที่ 6 มาฝากนะครับ การแข่งขันเรือใบรายการนี้ก็จัดเป็นประจำทุกเดือนกรกฎาคมของทุกปี จัดต่อเนื่องมาเป็นปีที่ 6 แล้วครับ การแข่งขันเรือใบรายการ ACDC Cup International Sailing Championship 2025 ในปีนี้ สโมสรเรือใบหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง ได้จัดขึ้นเพื่อเป็นการพัฒนาขีดความสามารถนักกีฬาระดับเยาวชน และยกระดับการจัดการแข่งขันให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น เพื่อสานต่อนโยบายของนายกสมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์โดยมีนักกีฬาเรือใบจากสโมสรและชมรมต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศให้ความสนใจส่งนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขันจำนวน 146 ลำ โดยนักกีฬาเรือใบทุกคนที่เข้าร่วมแข่งขันในครั้งนี้ ได้แสดงออกถึงทักษะ ความสามารถ ประสบการณ์ มิตรภาพ และความมีน้ำใจเป็นนักกีฬา สามารถฝ่าฟันอุปสรรค ตลอดการแข่งขันไปได้ด้วยความเรียบร้อย และปลอดภัยทุกๆคน การแข่งขันรายการนี้ก็มีทีมเด็กๆจากไทยและต่างประเทศ อาทิเช่น ประเทศจีน สิงคโปร์ เมียนมา มาเลเซีย ไชนีสไทเป นิวซีแลนด์ ฮ่องกง เข้าร่วมแข่งขันนะครับ โดยวันสุดท้ายของการแข่งขันก็ได้รับเกียรติจากพลเรือตรีเอดยุวนางกูล ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง มาเป็นประธานและมอบถ้วยรางวัลชนะเลิศแก่นักกีฬา สำหรับผลการแข่งขันก็มีดังต่อไปนี้ ในประเภทเรือใบอิลกาโฟ รองชนะเลิศอันดับ 4 ได้แก่ ธันวิสิทธิ์กิจชนะสิริ รองชนะเลิศอันดับ 3 ได้แก่ กิจคุณโสมขันเงิน รองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่ พัชรพลรุ่งวิสัย รองชนะเลิศอันดับ 1 ได้แก่ คริสพรามณี และผู้ชนะเลิศได้แก่ ปิ่นชนกคล้ายสมบูรณ์หรือว่าน้องปิ่น เราไปฟังคำให้สัมภาษณ์ของน้องปิ่นกันเลยครับ
ก็
รู้สึกไงบ้าง
หนู ดีใจมากๆค่ะ ที่ได้แชมป์รายการนี้ ก็รู้สึกว่าเต็มที่กับรายการนี้มากๆ ก็ขอบคุณผู้จัดการรายการนี้ทำให้ มีผู้เข้าแข่งขัน มาแข่งขันกับหนูค่ะ ก็ฝากติดตามผลงานของหนูด้วยนะคะ
มากันที่เรือใบประเภทออปติมิสในรุ่นอายุต่ำกว่า 10 ปีกันบ้างครับ รองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่เด็กชายคันชวีหอมชง รองชนะเลิศอันดับที่ 1 ได้แก่เด็กหญิงพิมพิสาเทพหัสดินณอยุธยา รางวัลชนะเลิศได้แก่เด็กชายชีรวิทย์ชัยรัก มากันที่ประเภทเรือใบ Optimist Silver Fleet Girl กันบ้างครับ ในประเภทเด็กผู้หญิง รองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่ กรลีซอจากประเทศเมียนมา รองชนะเลิศอันดับ 1 ได้แก่ ปุญญิสาแก้วเล็กจากจังหวัดระนอง สำหรับรางวัลชนะเลิศได้แก่ ซูฮานจางจากสโมสร ACDC มากันที่รางวัลการแข่งขันเรือใบประเภท Optimist Silver Fleet Overall กันบ้างครับ รายการนี้ก็มีทั้งชายและหญิงนะครับ เด็กชายและเด็กหญิงแข่งด้วยกันเลยนะครับ รองชนะเลิศอันดับที่ 9 ได้แก่หยาชางจากประเทศจีน รองอันดับ 8 ได้แก่กอนยีซอจากประเทศเมียนมา รองอันดับที่ 7 ได้แก่ฮิลันซีลามั่นคงพรไพบูลย์ รองอันดับ 6 ได้แก่ปุญญิสาแก้วเล็ก รองอันดับ 5 ได้แก่โรมันฟิลิปจากฮ่องกง รองอันดับ 4 ได้แก่อันเดรสครูซจาก UWC รองอันดับ 3 ได้แก่มาครูซดอวิน่าจากฮ่องกง รองอันดับ 2 ได้แก่ซูฮานชาง รองชนะเลิศอันดับ 1 ได้แก่ชนันชัยเตียธงชัย และผู้ที่ได้รางวัลชนะเลิศในประเภท Silver Fleet ได้แก่เด็กชายอนันตชัยเตียธงชัยครับ เรียกได้ว่า สองพี่น้องครอบครัวเตียธงชัย ไตตันกับไตเติ้ล คว้ารางวัลชนะเลิศและรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 เลย เด็กทั้งคู่เป็นฝาแฝดกันนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังคำให้สัมภาษณ์ของน้องทั้งสองคนกันเลยครับ
ผมชื่อเด็กชายชนันชัยเต็มชัยครับ ชื่อเล่นชื่อตอบครับ ผมชื่อเด็กชายอนันตชัยเต็มชัยครับ ชื่อเล่นชื่อเติ้ลครับ
เติ้ลโอเค วันนี้ท็อปรู้สึกไงบ้างที่ได้ที่สอง
รู้สึกดีใจครับ เพราะว่าล้ำครับ
อ๋อ แล้วก็นี่เติ้ลใช่ไหม
ใช่ครับ
วันนี้เติ้ลรู้สึกไงบ้างได้แชมป์
ดีใจมากครับ
มากันที่เรือใบในประเภท Optimist Gold Fleet Girl กันบ้างครับ รุ่นนี้เป็นของเด็กผู้หญิงนะครับ รองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่ อัญญาซาฮิดีจากสิงคโปร์ รองชนะเลิศอันดับ 1 ได้แก่น้องแตงกวาปริยพรจันทวงศ์ ส่วนรางวัลชนะเลิศได้แก่ไพลินเจริญผลครับ ก็เด็กๆทั้ง 3 คนก็เก่งๆทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับน้องๆกัน คนที่ได้รางวัลในประเภท Optimist Gold Fleet Girl กันเลยครับไพลินบอกความรู้สึกหน่อยวันนี้เป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกดีค่ะ อาจจะไม่สมหวังนิดหน่อยแต่ก็ทำเต็มที่แล้วค่ะ
มาล่ะ
หนูก็รู้สึกดีเหมือนกันค่ะ หนูทำเต็มที่ที่สุดแล้ว
What's your name?
อัญญา
อัญญาโอเค How you feeling?
Happy.
Happy โอเค โอเค บ๊ายบาย มาต่อกันที่รางวัลการแข่งขันเรือใบประเภท Optimist Gold Fleet Overall ก็คือมีทั้งเด็กชายและเด็กหญิงลงแข่งด้วยกันนะครับ รองชนะเลิศอันดับ 9 ได้แก่น้องเบลสุรภาม่วงงาม รองอันดับ 8 ได้แก่ณัฐพลชัยรบ รองอันดับ 7 ได้แก่อัญญาซาฮิดีจากสิงคโปร์ รองอันดับ 6 ได้แก่น้องแตงกวาปริยพรจันทรวงศ์ รองอันดับ 5 ได้แก่เด็กชาย สุทธินันท์นาคผสม รองอันดับ 4 ได้แก่มูฮัมหมัดยาซีไซริซาจากมาเลเซีย รองอันดับ 3 ได้แก่เด็กชายสรวิทย์นาคสุข รองอันดับ 2 ได้แก่เด็กชายรัชตะศาสตรกุลวัฒนา รองชนะเลิศอันดับ 1 ได้แก่เด็กหญิงไพลินเจริญผล สำหรับผู้ที่ได้รางวัลชนะเลิศครองถ้วยผู้บัญชาการหน่วยต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง ก็ได้แก่เด็กชายเอดิสันยิน หรือว่าน้อง MJ ครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆทุกคนนะครับ ขอชื่นชมในความสามารถของน้องๆมาณที่นี้ด้วย เดี๋ยวเราไปฟังคำให้สัมภาษณ์ของผู้ที่ได้รางวัลชนะเลิศก็คือน้อง MJ ครับ และเด็กๆนักกีฬาหลายๆ คนทั้งไทยและต่างประเทศที่มาเข้าร่วมแข่งขันในรายการนี้กันครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเอดิสันเย็นครับ ดีใจมากครับ ขอบคุณชมรมสรฟที่จัดงานดีๆ แบบนี้ครับ ฝากติดตามผลงานของผมด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
My name's Marcus and I'm from Hong Kong. This is not my first time, this is my sixth time. Because it's really fun and usually in Thailand there's more wind than Hong Kong.
Yeah, Hong Kong, there's zero wind. It's more shifty here and more fun.
Yeah.
I love Thai food.
Fried rice.
I like Thai milk tea.
You should try sailing if you're not coming to Thailand.
Yeah, this club is really good. There's a lot of wind in Thailand. It's very shifty. You should really try it.
สวัสดีครับแนะนำชื่อตัวเองเลย
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายรัชตะสายวุฒนาครับ ชื่อเล่นชื่อออดี้ครับ
อายุ 14 ครับ เรียนอยู่ที่มารีพัทยาก็น้ำเย็นครับ คลื่นไม่ใหญ่มากลมก็ไม่แรงมากครับ แต่บางวันลมแรงครับ ฝากติดตามผลงานของผมด้วยนะครับขอบคุณครับ
และในรายการนี้เราก็มีโอกาสได้พบกับเด็กๆที่เพิ่งกลับจากการแข่งขันที่ประเทศเกาหลีใต้ 2 รายการ นั่นก็คือรายการ Korea Southern Coast Cup 2025 และรายการเบยอง Cup International Sailing Championship เรามาทำความรู้จักกับพวกเขากันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสรวิทย์นาคสุขครับ เรียนอยู่ม.2 ครับ เรียนอยู่ที่สิงห์สมุทรครับ ชื่อเล่นผมชื่อขุนพลครับผมไปแข่งมาที่เกาหลีครับ ได้ที่หนึ่งชายครับคลื่นมันใหญ่มากครับ แต่ว่าไม่มีลมเลยครับ ผมก็จะตั้งใจฝึกมาตั้งแต่ที่ไทยครับ แล้วผมก็จะไป ดูน้ำดูลมที่เกาหลีครับ แล้วผมก็ไป ซ้อมกับเขาเยอะๆครับ อากาศหนาวมากครับ อาหารเกาหลีอร่อยมากครับ ชอบข้าวครับ ข้าวอร่อยสุดครับ ฝากติดตามผลงานของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ก็ผลงานเราถือว่าเป็นไปได้ตามเป้าที่เราวางไว้เลยนะครับ เพราะว่าก่อนที่เราเข้าร่วมการแข่งขันเนี่ยเราก็มองว่า เด็กชุดนี้มัน ไม่ใช่ชุดที่เป็นชุด top ของประเทศอยู่แล้วนะครับ เป็นชุดประมาณชุดอันดับที่ 10 ถึง 13 นะครับ เราก็ไปเราก็กะว่าเราทำให้เต็มที่นะครับ แต่ก็ผลงานที่ได้มาเนี่ยถือว่าเราประสบความสำเร็จอย่างมาก เรามีนักกีฬา 4 คนเข้าร่วมการแข่งขัน แล้วก็ทุกคนได้รางวัลทั้งหมดเลยทั้ง 2 รายการ เราได้แชมป์ทั้ง 2 รายการ ทั้งที่ปูซานแล้วก็ที่โบยองนะครับ แล้วเราก็ได้ที่ 1 ผู้หญิงที่ 1 ผู้ชายทั้ง 2 รายการ ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมอย่างยิ่งเลยครับผมถ้าที่ภูเก็ตถือว่ายังไม่ค่อยตื่นตัวเท่าไหร่นะครับ ก็ยังมีกลุ่มคนที่เล่นเนี่ยค่อนข้างน้อยอยู่ แล้วก็มีนักกีฬามีน้องๆที่เข้ามาสนใจในกีฬาเรือใบเนี่ยเพิ่มขึ้น แต่ว่าเป็นการเล่นเพื่อเล่นให้เป็นเฉยๆแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็หายไปไม่ได้มาต่อยอดเป็นนักกีฬา ช่วงนี้เราก็กำลังมองอยู่ว่าเราจะพัฒนายังไง แล้วก็จะดึงดูดยังไงให้เขาเนี่ยเข้ามาเล่นแล้วก็ต่อยอดขึ้นไปจากกิจกรรมยามว่างงานอดิเรกให้มาเป็นนักกีฬาที่จะเพิ่มจำนวนนักกีฬาขึ้นในประเทศไทยครับ จริงๆนะเราจะมองว่ากีฬาเรือใบมันเป็นกีฬาที่ใช้เงินเยอะแต่จริงๆแล้วเนี่ยในหลายหลายภาคส่วนอย่างกองทัพเรือภาค 3นะครับที่ภูเก็ตเนี่ยกองทัพเรือหรือว่าใน สโมสรเรือใบบางที่เนี่ยก็จะเปิดคล้ายๆเปิดอบรมช่วง ฤดูภาคฤดูร้อน อย่างที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยก็จะมีเปิดอบรมเรือใบ ภาคฤดูร้อน ช่วงเดือนมีนาเมษา ก็ค่าใช้จ่ายก็ไม่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็หรือบางทีอาจจะเรียนฟรีถ้าผมจะไม่ผิดเนี่ยที่สะพานหินไปสมัครเรียนกันเนี่ยเขารับปีละประมาณ 40-50 คนเรียนกับที่ พี่ๆทหารเรือนะครับที่กองทัพเรือตรงแหลมพันวา อันนี้รู้สึกว่าจะฟรีด้วยซ้ำเพราะว่าอบจเป็นคน support ค่าใช้จ่ายให้นะครับสำหรับท่านที่สนใจเนี่ยลูกหลานภูเก็ตหรือพื้นที่ใกล้เคียงก็สามารถ ไปลงเรียนได้นะครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุภาม่วงงามค่ะ อยู่โรงเรียนพุทธหลวงวิทยาค่ะ อยู่ม.3 ค่ะ
ไปแข่งที่ไหนมา
ไปแข่งที่เกาหลีค่ะ
ได้รางวัล
ได้ที่ 1 ผู้หญิงค่ะ แล้วก็ที่ 3 ผู้หญิงอีกรางวัลหนึ่ง คลื่นก็ใหญ่ลมไม่ค่อยมีเท่าไหร่ค่ะ หนูชนะเพราะว่าหนูแบบเล่น cover กลุ่มอะไรเงี้ยค่ะ เล่นตามเกมที่ครูเขาบอกมา หนูจะไปเป็นเภสัชค่ะ
เป็นแบบพี่นายเหรอ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นมอะไรโรงเรียนอะไรครับ
อยู่ม.3 ค่ะ โรงเรียนภูตะหลวงค่ะ ฝากติดตามผลงานของหนูด้วยนะคะ
ตัวเลยสวัสดี
สวัสดีครับ ผมชื่อชัญชาติอิทธิวรกุลครับ ลมแรงคลื่นใหญ่ครับ ก็ดีอยู่ครับ ได้ที่ 4 ครับ ได้ประสบการณ์ได้เล่นคลื่นใหญ่แล้วก็อะไรแบบนี้ฝากติดตามผลงานของผมด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปันธิตาเวโรจนกุลค่ะ ชื่อเล่นชื่อนับทองค่ะ อยู่โรงเรียนร่วมฤดี International School ภูเก็ตค่ะ
นอกจากการแข่งขันในประเทศแล้วนะครับ ก็ยังมีนักกีฬาเรือใบเยาวชนไทย ที่เดินทางไปแข่งขันที่สหรัฐอเมริกา นั่นก็คือน้องข้าวตังปรินซับยิ่ง และน้องดาวินชู เข้าแข่งขันในรายการ 2025 ILCA 4 Youth World Championships ระหว่างวันที่ 19 ถึง 26 กรกฎาคมนี้ที่ Cabrillo Beach Yacht Club ลอสแองเจลิส ประเทศสหรัฐอเมริกา
สวัสดีค่ะเป็นซับยิ่งนักกีฬาเอลกาโฟทีมชาติไทยค่ะ ตอนนี้กำลังมาแข่งรายการเอลกาโฟ Youth World ที่ลอสแองเจลิส ขอบคุณทางสมาคมกีฬาเรือใบที่ส่งหนูมาแข่งครั้งนี้แล้วก็ขอให้แฟนๆชาวไทยทุกคนเชียร์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เลยก็ดาวินชูมาแข่งชิงแชมป์โลกที่ลอสแอนเจลิส วันนี้เป็นวันซ้อมวันที่ 3 แล้วเดี๋ยวมีอีกวันซ้อมหนึ่งแล้วก็วันพักเสร็จแล้วแข่งเริ่มที่วันที่ 21 แล้วอีก 6 วันครับ สภาพอากาศก็ดีแดดร้อนก็ลมก็ดู consistent ดีครับ อยากจะขอบคุณสมาคมกีฬาไวรัสแล้วก็ ให้คนไทยทุกคนเชียร์
ช่วยกันส่งกำลังใจให้กับเด็กไทยทั้งสองคนทำผลงานให้ดีที่สุดด้วยนะครับ เพราะว่าทั้งสองคนเป้าหมายก็คือการแข่งขันซีเกมในปลายปีนี้ที่ประเทศไทยของเราจะเป็นเจ้าภาพครับ ช่วงนี้พักกันสักครู่ แล้วช่วงต่อไปกลับมาพบกับเด็กๆ เยาวชนแบดมินตันจากจังหวัดลำปางครับ
เอ๊ะ ทารุณกรรมสัตว์ผิดกฎหมายนี่หว่า
แมวก็เหมือนมนุษย์ ดูแลเขาเหมือนคนที่คุณรัก
เขาว่าเขาเลิกแล้วใช่ปะ เขาว่าเขาพูดครั้งเดียวก็พอแล้วนะ
งั้นเขาขอบอกตรงนี้เลยแล้วกันว่าเขาไม่เลิก
จะไม่ฟังกันใช่ปะ
อยากให้เลิกมากใช่ปะ เขาไม่เลิก
นี่จะไม่เลิกสูบใช่ปะ ถ้าไม่คิดจะเลิกสูบมันอ่ะ ก็เลิกกันไปเถอะ
อัปเดตทุกเรื่องราว เกาะติดทุกสถานการณ์กับ NBT ติดตาม NBT ได้ทุกแพลตฟอร์ม ทั้ง Facebook YouTube Instagram TikTok และ X แค่กดติดตามก็ไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ NBT ที่เดียวครบทุกเรื่องราว ทุกที่ ทุกเวลา กดติดตาม NBT แล้วมาเชื่อมต่อทุกความเคลื่อนไหวไปพร้อมกัน
วันนี้รายการของเราจะพาไปรู้จักกับทีมนักกีฬาเยาวชนจากชมรมแบดมินตันจังหวัดลำปาง ที่กำลังจะมีโปรแกรมลงแข่งขันรายการใหญ่ระดับภูมิภาคของสมาคมแบดมินตันแห่งประเทศไทยในรุ่น 15 ปีและ 17 ปี ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 19 ถึง 21 กรกฎาคมนี้ณ สนามแบดมินตันกู๊ดวิลจังหวัดลำปาง เราไปชมภาพการฝึกซ้อม และการให้สัมภาษณ์ของน้องๆกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงสุชาดาถามูล ชื่อเล่นชื่อนาเดีย เรียนอยู่โรงเรียนลำปางกัลยาณีค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงฉันทนิตอิสรางกูล ณ อยุธยา ชื่อเล่นจ๊ะจ๋า เรียนอยู่ โรงเรียนอัสสัมชัญลำปางค่ะ
ในวันเสาร์ที่ 19 นี้มีการแข่งขันแบดมินตัน ไทย Domestic Power 2025 ค่ะ
ขอเชิญทุกท่านมาร่วมเชียร์ ร่วม แรงให้กำลังใจ ที่สนามกู๊ดวิวแบดมินตันด้วยค่ะ
กีฬาแบดมินตันมีประโยชน์เพราะได้ออกกำลังกาย ได้ แบบทำอะไรในแบบเวลาว่างไม่ต้องอยู่กับมือถือเยอะค่ะ แล้วก็ แบบ ยังไงอะทำให้ร่างกายแข็งแรงได้รางวัลได้เจอเพื่อนๆใหม่เยอะเลย พี่พิงค์พิชามนค่ะ
เราชอบเขาตรงไหน
เขาฟอร์มการเล่นดีค่ะ แล้วก็ แบบ หน้าตาน่ารักด้วย แล้วก็ฝีมือเก่งด้วย มีความพยายามค่ะ
และนอกจากนักกีฬาเยาวชนรุ่นพี่แล้ว วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับน้องเล็กในทีม เด็กชายณัชพลเกศสุวรรณหรือว่าน้องข้าวกล้อง หนุ่มน้อยเมืองลำปาง ดาวเด่นของทีม ที่ถือว่ามีผลงานร้อนแรงมากๆ กวาดรางวัลมามากมายจากหลายรายการแข่งขันของสมาคมแบดมินตัน คาดว่าจะมีอนาคตที่สดใส เป็นกำลังสำคัญของวงการแบดมินตันไทยในอนาคตด้วย โดยล่าสุดจากการแข่งขันแบดมินตันรายการโยเน็กสิงห์แบด BTY Championship 2025 ในรุ่น U11 ปี ผลปรากฏว่าน้องข้าวกล้องคนนี้ จากชมรมแบดมินตันจังหวัดลำปาง เหมาแชมป์ในรุ่นการแข่งขัน U11 ตั้งแต่ชายเดียว ชายคู่และคู่ผสม ไปรู้จักกับเด็กเก่งคนนี้ และพี่สาวของเขากันเลยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจิตินันเกศสุวรรณ ชื่อเล่นชื่อใบข้าว อายุ 15 ปี ศึกษาอยู่โรงเรียนอัสสัมชัญลำปางค่ะ
ชื่อเด็กชายณัชพล เกศสุวรรณ อยู่โรงเรียนไตรภพวิทยา อายุ 10 ครับ
หนูเล่นแบดมินตันมานานแล้วค่ะ ตั้งแต่อายุ 8 ขวบ ก็แม่เป็นคนพามาเล่น แล้วก็อยากให้ออกกำลังกาย ได้ใช้ความคิดค่ะ แล้วก็เหมือน คลายเครียด ด้วยจากการเรียน ขอเชิญชวนพี่ๆน้องๆมาเล่น ออกกำลังกายแบดมินตันกันเยอะๆนะคะ
อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โค้ชเตอะนะคะ ผู้ฝึกสอนชมรมแบดมินตันจังหวัดลำปางค่ะ
ค่ะโค้ชตาลค่ะ เป็นผู้ช่วยผู้ฝึกสอนชมรมแบดมินตันจังหวัดลำปางค่ะ
ก็จะวางแผนการฝึกซ้อมเกี่ยวกับการแข่งขันแต่ละแมตช์ของเด็กๆค่ะ ซึ่งแต่ละแมตช์ก็จะมีความยากง่ายต่างกัน ก็จะมีทั้งประเภทเดี่ยว ประเภทคู่ ประเภทคู่ผสม ก็คือสามารถ มีการ pattern ในการตีในการออกลูกในการฝึกซ้อมให้แตกต่างและหลากหลายอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่จะชนะคู่ต่อสู้ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะสำหรับผู้ปกครองท่านใดที่อยากให้ลูกๆหลานๆเล่นกีฬานะคะ ทางชมรมแบดมินตันจังหวัดลำปางค่ะ มีโปรแกรมการฝึกซ้อม เราจะฝึกซ้อมวันอังคารถึงวันอาทิตย์ค่ะ เราจะหยุดวันจันทร์ช่วงเวลา5โมงถึง1ทุ่มค่ะ
ก็สำหรับน้องข้าวกล้องนะคะ ก็คืออันดับแรกที่มาเรียนก็คือมาตามพี่สาว แล้วแกมีความมุ่งมั่นจากที่อายุแค่3 ขวบ แกเข้ามาในสนามนี่คือเก็บลูกมาคล้ายๆจะมาตีมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เห็นแววตั้งแต่เด็ก เราก็เลยจับมาปั้น พอปั้นเสร็จปุ๊บแกมีความอยากจะมาเกินวัยมาก ก็คืออยากจะแข่งอยากจะตีอยากจะซ้อมวันไหนที่ไม่ได้ซ้อมเนี่ยแกร้องไห้เลยค่ะ เราก็เลยแบบเด็กคนนี้มีความมุ่งมั่นตั้งใจและเอาจริงเงี้ยค่ะ แล้วเราก็ส่งของแกแข่งตั้งแต่อายุ6 ขวบ ตอนแรกๆก็แพ้รุ่นพี่เพราะว่าแข่งรุ่น8ก็คือแข่งข้ามรุ่น แต่พอ ส่งไป 2-3 แมตช์ปุ๊บแมตช์ที่3ได้รางวัลข้ามรุ่นเลย3รุ่น เราก็เลยแบบโอ้เด็กคนนี้ไม่ธรรมดา สักพักหนึ่งก็7 ขวบได้แชมป์ประเทศไทยเลย เราก็เลยแบบโอ้สุดยอดมาก
ค่ะน้องข้าวกล้องเป็นเด็กที่มีไหวพริบดีค่ะ ออกลูกได้เร็ว แล้วก็มีการอ่านเกม แล้วก็ดูคู่ต่อสู้ สามารถทำแต้มได้ สามารถอ่านคู่ต่อสู้ได้ แล้วก็สามารถทำแต้มได้ เหนือกว่าเด็กรุ่นตัวเองรุ่นของตัวเอง
กระแสความนิยมในกีฬาแบดมินตันก็เป็นกระแสมากตั้งแต่วิวกุลวุฒิได้ รองแชมป์โอลิมปิกค่ะ แล้วเด็กๆก็หันมาใส่ใจในการออกกำลังกาย ตั้งแต่มีโรคภัยไข้เจ็บมีอะไรก็เขาก็มาหันมาสุขภาพดูแลสุขภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ และกีฬาแบดมินตันเนี่ยเป็นกีฬาที่ฝึกทักษะตั้งแต่หัวยันเท้าเลย ก็คือต้องมาแขนขาหัวสมองอะไรต้องคิดหมดค่ะ ก็คือต้องแข็งแรงตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยค่ะ
ค่ะ ก็ขอเชิญชวนเด็กๆน้องๆของจังหวัดลำปางค่ะ ที่สนใจในกีฬาแบดมินตันหรือว่ามีพี่วิวกุลวุฒิเป็นไอดอลอยากจะไปแบบพี่วิวได้ก็เชิญมาฝึกซ้อมได้ที่ชมรมแบดเลยค่ะ
ก็อย่าลืมติดตามผลงานของน้องๆนักแบดมินตันจากจังหวัดลำปางกันด้วยนะครับ ช่วงต่อไปของรายการเราจะไปทำความรู้จักกับนักเทเบิลเทนนิสเยาวชนกันครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้รายการเส้นทางกีฬาจะพาท่านผู้ชมไปทำความรู้จักกับนักปิงปองตัวจิ๋ววัย 7 ปี มือวางอันดับ 1 ในรุ่นไม่เกิน 9 ปีนะครับของเมืองไทยณเวลานี้ ที่มีผลงานโดดเด่นเกินวัย ล่าสุดกวาด 3 รางวัลจากรายการแข่งขันโอสถสภา Thailand Hope and Kids Table Tennis Championship 2025 Circuit 2 ณ เซ็นทรัลโคราชครับ ในรางวัลแรกก็เป็นชนะเลิศประเภท Basic Fast ในอายุไม่เกิน 7 ปี รางวัลที่ 2 ก็ชนะเลิศประเภท Basic Stroke อายุไม่เกิน 7 ปี รางวัลที่ 3 ก็ชนะเลิศเช่นเดียวกันครับในประเภทหญิงเดี่ยวอายุไม่เกิน 7 ปี เรียกได้ว่าโดดเด่นผลงานร้อนแรงเกินวัยจริงๆครับ โดยในวันนี้พิธีกรของเราก็เป็นนักปิงปองสาวสวยน้องจีฟากุลรัตน์วงศ์ลภัสกุลที่เคยมาเป็นแขกรับเชิญในรายการของเราเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ นอกจากน้องจีฟาจะเล่นปิงปองเก่งแล้ว น้องยังสนใจงานทางด้านสื่อสารมวลชนวันนี้ผมจึงรับหน้าที่เป็นผู้กำกับรายการยกหน้าที่พิธีกรให้กับน้องจีฟาที่จะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับน้องเกรซปุริศราก้าวหน้าชัยมงคลที่ยิมสแมัชปิงปองอะคาเดมี่รังสิตไปพบกับน้องเกรซและน้องจีฟากันเลยครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่รังสิตสแมัชปิงปองอะคาเดมี่นะคะ วันนี้หนูจะพาไปทำความรู้จักกับน้องเกดนักปิงปองตัวจิ๋วของเรากันค่ะ ตามหนูเข้าไปดูเลยนะคะ สวัสดีค่ะน้องเกด
สวัสดีค่ะพี่ปีชา
ตอนนี้นะคะเรานั่งอยู่กับน้องปิงปอง ranking อันดับ1รุ่น 7 ขวบค่ะ น้องเกดสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวน้องเกดแนะนำตัวให้ผู้ชมทางบ้านรู้จักกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องเกด เด็กหญิงปุริศราก้าวหน้าชัยมงคล อยู่ป.1 ค่ะ อายุ7 ขวบค่ะ
น้องเกดเล่นปิงปองมานานหรือยังคะ
2 ปีครึ่งค่ะ
ปี68นี่น้องเกดได้รางวัลอะไรมาบ้างแล้วคะ
Hope and Kids ได้ที่1 Hope and Kids ที่จันทบุรีค่ะ ได้3แชมป์ Hope and Kids ที่โคราชค่ะ
โอ้เก่งมาก กีฬาปิงปองสนุกตรงไหนคะ
มันตีเร็วแล้วมันก็มีเพื่อนเยอะค่ะ
หนูมีเพื่อนเยอะเลยเหรอ ชอบไปเล่นกับเพื่อนไหม
ชอบ
น้องเกดมีนักกีฬารุ่นพี่ที่ชื่นชอบไหม
พี่ผิงผิง
ทำไมถึงเป็นพี่ผิงผิงคะ
ครับเพราะพี่ผิงผิงตีแรง
ในอนาคตหนูอยากเป็นอะไรคะ
อยากเป็นนักกีฬาปิงปองทีมชาติค่ะ
โอ้วันนี้น้องเกดอยากขอบคุณใครบ้างคะ
ป๊าแม่เฮียกู๊ดแล้วก็สโมสรบ้านปูค่ะ
เดี๋ยวให้น้องเกดขอกำลังใจจากผู้ชมทางบ้านค่ะ
ฝากทุกคน ให้กำลังใจน้องเกดด้วยนะคะ ฝากติดตามเพจ ซุปเปอร์เกตแล้วก็ รังสิตสแมัชปิงปองอะคาเดมี่ด้วยค่ะ
ท่านผู้ชมคงจะได้เห็นความน่ารักและความสามารถของน้องเกดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งท้ายรายการด้วยภาพการฝึกซ้อมระหว่างจีฟากับน้องเกดค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้หมดเวลาของรายการเส้นทางกีฬาลงแล้วนะครับ ผมและทีมงานต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ